บ้านอากา
เราเอง
อ่าโอเค
บ้านอากาบ้านอากา
บ้านบ้านกิ๊กบีวิงหมดเลยบ้านกิ๊กบีวิงหมดเลยทั้งนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ถ้ามึงบีวิงอย่างนี้เดี๋ยวมันก็บีวิงตามมึงไง
มึงก็มึงก็ดันเข้าไป
งั้นก็ไหลไว้ก่อน
ไปไหลเข้าไปตายเลยไปเม็ดเลยไปเม็ดเลยเข้าไปเม็ดใครยังไม่วิ่งก็ไปเม็ดเลย
ไม่ใช่ไหลตายก็เดี๋ยวมึงก็จะเรียกไม่ใช่เหรอ
โอ้ยไอ้เหี้ยในกระถิ่นกันคิวเดียว
มึงมึงเข้าไปแล้วมึงตายยัง
เนกาทีฟมันบางยิงได้พี่เฮียแล้วจับเมื่อกี้แม่งกันไกลทุกคน
ไม่ไม่ของเรามายัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ของเรามายังเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เข้าแล้ว
โอ้มันเจอแมว แมวมากดที่นี่ด้วยเหรอ
วนเลยดิ
วับเบิร์ด
ไอ้เหี้ยซีเอ็นมันสกิลทำควยอะไรวะน่ะ
ขึ้นยิงเราขึ้นยิงอย่าไปสนเลยแมวเหี้ยนั่นเราขึ้นยิงเราขึ้นยิงเราขึ้นยิง
โอ้
เราขึ้นยิงเราขึ้นยิง
ซีเอ็นมัน
ผิดว่ะ
ทำให้ทางนู้น
ซีเอ็นน่ะสรุปซีเอ็นมันอยู่ฝั่ง
เออกูงงทำไมมันพ่นกูวะ
มามาอย่าเพิ่งไปสนมันเอาเราเราไอ้นี่ก่อน
มันไม่สนไม่ได้
หายเยอะนะ
ไม่ได้เว้ย
เนกาทีฟหายเยอะนะ
แป๊บแป๊บแป๊บอีกตัวแป๊บกด
ไปไม่ได้
โดนสิทธิ์นะเนี่ยรู้ปะเนี่ย
รู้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 
ผมโดนตัดนะพี่จีผมโดนตัดนะ
พี่จิคือ ซี เอ็น จับดำเราอะ
แล้วก็แท็กเกอร์ด้วย
เออ คือ
มึงจะเอาไงกัน
นี่เดี๋ยวคอยดูนะอย่างนี้ไอ้เหี้ยไม่ได้บ้านสามแต้มสักบ้านนึงเลย
อืม
โง่ไอ้เหี้ย
ขากันเอง